เราไปอยู่ตรงกลางสวัสดีครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะ partner นี่
ขอบคุณมากเลยครับพี่ๆที่มากันขอบคุณมากเลยครับ
อ่ะ
ครับผม
พูดถึงวันนี้ค่ะวันนี้รวมตัวกันสามคนสำหรับวันนี้เรียกว่าอลังการมากเป็นไงบ้าง
ครับ จริงๆก็แบรนด์ Manyrare ก็มีมาปีกว่าๆแล้วแล้ว
ยังไม่ถึงปี ถ้าถ้าถ้าปีหนึ่งคือเสื้อผ้าค่ะ
ยังไม่ถึงปีเหรอ
แต่ว่า
อ๋อปีถ้าเป็นแบรนด์กระเป๋า
ถ้ากระเป๋าก็คือครึ่งปีค่ะใช่
ใช่ใช่ใช่คือก่อนหน้านี้เราขายเสื้อผ้ากัน
ค่ะ
ครับ แล้วก็ตอนเนี้ยเอ่อเรามาถึงเรื่องกระเป๋าละเราก็เราก็ชอบกระเป๋ากันมาก แล้วก็ขายกระเป๋าดีมาตลอดจนถึงตอนเนี้ยก็เป็นการจัด pop-up ครั้งแรกครับผมก็
ค่ะ
อยากให้เปิดตัวแบบยิ่งใหญ่
ใช่ จัดขึ้นที่ Matchbox เป็นของเขา
เออนี่
เราก็เลยได้พื้นที่มาค่ะ ก็เลยมาจัดที่นี่เป็นที่แหล่งที่วัยรุ่นต้องมาสุดช้อปปิ้งที่นี่อยู่แล้ว
เออ
เพราะฉะนั้นก็เลย Matchbox เท่านั้นค่ะ
ใช่เลย
เห็นบอก ความคลิกมันมันคลิกกันยังไงบ้างแบบเอ้ยทำไมอยู่ๆแบบเอ้ยเธอมาเธอะมา
จุดเริ่มต้น
จับมือกันอะไร
จุด
จุดเริ่ม
อย่างเงี้ย
เริ่มต้นเหรอ
ต้น
เออจุดเริ่มต้น
ผมทักพี่จันจิไป
ไม่
ไม่ผม
บีเป็นคนบอกว่าทักพี่จิสิเป็นงี้นะคะ
อ่า ไม่เกิดจุดจุดเริ่มต้นสุดเลย
แบบ
คือผมอยากเต้นกับพี่จันจิ
ครับ
ใช่
อ่า ช่วงเราหลังโควิดป่ะใช่ไหมพี่พี่
อ่ะ
ช่วงหลังโควิด
หลังโควิดอยากเต้นกับพี่จันจิ
ใช่
แล้วผมก็บอกบีแฟนผมว่าทำไงดี
น่าจะเกรงใจแหละ แบบไปชวนผู้หญิงเต้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ ต้องขอ
กลัว กลัวเหรอ
ขอก่อน
กลัวกลัวตาย
เออ
ก็เลยแบบว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวแบบว่าชวนให้ก็ช่วยช่วยกันชวนค่ะก็ไป่เต้นแถวบ้านพี่จิ
ขอพัญญาก่อน เออ ใช
อันนั้นคือจุดเริ่มต้นให้แบบรู้จักกัน
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไปเต้นบนดาดฟ้าก่อน ทักไปเลย พี่ครับ มาเต้น TikTok กับผมไหมครับอย่างเงี้ยแบบแปลกๆอ่ะ
เออ
เออแปลกๆไม่แต่แปลก
เออคือประหลาดมากเลยนะ
แล้วแปลกกว่าคือ
แต่นี่
แต่
ตอบรับ
ตอบรับ
ตอบรับ เออเต้น
ตอบว่า เอาสิแล้วผมบอกว่าเออผมเออเป็นธีมชุดนักเรียนแบบญี่ปุ่นมาเต้นกันสามคนนะครับ
เออ
ผมเช่าชุดไว้ให้แล้ว
เออ
เออ จัดไว้ให้แล้วค่ะ
อืมคิดว่าคนทั่วไปจะตอบรับไหมพี่
มันมันก็อาจจะแปลกแปลกแต่ว่าเราชอบเต้นไง
เออชอบเต้นใช่
ไม่เคยเจอเขาอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าเขาไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น เคยเจอทั้งสองคนอยู่แล้วค่ะแล้วหลังจากนั้นมันก็เลยนู่นนี่นั่นทำ
ใช่เจอ ใช่
น่าจะเพราะว่าความชอบแบบใกล้ๆกันแบบไลฟ์ส่ไตล์ใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นู่นทำนี่มาด้วยกัน ใช ก็ดูแต่งตัวสิคะ
นี
ใช่
เฮ้
่
ย
เปียซาเปียซา
แล้วแบบว่าพอคุยกันมันก็เลยเหมือน match ง่ายค่ะ ก็เลยดำเนินมาถึง Manyrare เนอะที่แบบว่าทำด้วยกัน
ใช่
แล้วก็พอคุยกันก็ยิ่งแบบคลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะความชอบมันใกล้กัน
ใช
ใช่
่
แล้วลงไปเยอะไหมแต่ละคนบอกว่า ลงทั้งทุนลงทั้งแรงมาแบบบริหาร
ก็
โหเยอะนะ
แบรนด์นี้โอ้
ก็เยอะ
โห
เยอะ เอามือมาเรียงกันสามคนยังไม่น่าจะไม่
หลาย หลายหลัก
เอ้ย
ได้เลย
อยู่ค่ะ
พันล้านเลยเหรอ
โอ้ยยัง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 
ให้พี่จีพูดดีกว่าว่าเคยปันผลหรือยัง
ยังค่ะ
ฮะ
ยัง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 
เพราะว่าคือเราจะมี
เพราะว่าเรารักลูกค้า
เรารักลูกค้าเราอยากจะอัปเกรดคุณภาพของกระเป๋าขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมันเลยแบบว่า
ใช่
อ่ะยังไม่เอาปันผลนะ
ใช
ขอ่ให้แบรนด์มันปังๆก่อน
ใช่ใช่
จนมาเนี้ยเราก็ยังไม่ได้ปันผลนะ
เออ
ใช่ใช่
ก็คือมีแต่ลงลง
อยากให้มันปัง
เออ
เพิ่มลงเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ๆค่ะ
ใช่แล้วแล้วแล้วช่วงนี้นะก็คือพวกผมสามคนก็คือว่างานพอเราเข้าสู่โลกแบบขายของออนไลน์ไลฟ์ขายของแบบเต็มตัว
ค่ะใช่
เราเพิ่งมารู้ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะเดือนหนึ่งเนี่ยไม่ได้พักเลยนะ เตรียมตัวทุกๆปลายเดือน มีเลขเบิ้ล พอเบิ้ลเสร็จมี
อ่า
mid month พอ mid month มี
ไปอืม
payday อีก แล้วตอนนี้มีสามแอปอย่างเงี้ยที่ดังๆอยู่โอ้โหเราก็เลยแบบว่าไลฟ์กันแบบหนักมาก
ใช่ ค่ะ
แล้วก็เพิ่งเข้าใจจริงๆว่าคนที่เขาขายของออนไลน์อ่ะเขาต้องแบบทุ่มเทมากๆแค่ไหน
แต่
ใช่
ใช่
กระแสตอบรับก็ดีใช่ไหมล่ะเพราะว่าทุก
ดี
กระแสตอบรับดีฮะดีดีดี
คนก็แบบ
แล้วยิ่งเราไลฟ์กันเองอ่ะมันมันจะดีมากๆ
ดีมาก
คือเราเคยอาจจะหาโอ้มาคนมาไลฟ์แทนแต่ว่ามันมันมันไม่เข้าใจเท่ากับพวกเราสามคนที่
ๆใช่
มาพูดมา represent เองมันเลยต้องทำเอง
ใช่ใช่ใช่
แบรนด์นี้เหมือนลูกเลยไหม
ลูกค่ะ
โอ้ลูกเหมือนหลานเลยฮะ
เหมือนลูกเหมือน
เหมือนลูกเหมือนหลานเลยเหมือนลูกเหมือนหลานเลย
เหมือนเจ้ากรรมนายเวร
เอ้ยไม่ใช่ไปพูดอย่างนั้นสิเออเ
ไม่ได้หลับไม่ได้
แต่
หมือนลูกเหมือนลูก
นอน
พี่พี่โอมาช่วยถือไลฟ์ด้วย
พี่โอ้สวัสดีครับ
ไม่ไม่มี
อ้าวผม
แต่วันนี้เห็นบอกจะแวะจะแวะมาใช่ไหมพี่จีวันนี้
ขอโทษครับขอโทษครับ
เดี๋ยวจะแวะมาค่ะ
เฮ้ย
โอ้ยมาตอนไหนจะได้มารอ
อ่ะเขาไม่เก็บขาตั้งกล้องแล้วนะ
เอาเอาไป ไม่ได้ไปงานต่อแล้ว แวะมาเขาว่างก็เลยบอกเออถ้าว่างก็แวะแวะมาหน่อย แต่ไม่รู้ว่ากี่โมงเหมือนกันตอนเช้าลิงหลิงคองมาหาแล
ใช่ เอ้อลิงหลิง
วเออ
นี่พี่มา
น่ารักมากอ่ะ
ลิงหลิงมา support แล้ว
ไม่ทัน
น่ารักมาก
ค่ะ
เพื่อนๆหลายคนช่วยเนาะช่วย
ใช่ช่วยเราอาจจะไม่ได้เอามาโผล่หน้ากล้องเพราะเราเกรงใจมากๆจริงๆถ้าเรามีตังค์เราอาจจะแบบเอออีกหน่อยอาจจะมีเขามาอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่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 
จ้างเป็นพรีเซนเตอร์เลยไหม
บ้าง
พรีเซนเตอร์เลยเดี๋ยวมีรูปไวนิลห้อยตรงนี้เลย
เออใช่ ใช่ในอนาคตในอนาคต
เออ
แต่ว่าจริงๆจริงๆแล้วคือแบบว่านอกจากพวกเราสามคนจะทำเนี่ยก็คือมีน้องๆแบบทีมงานแล้วก็มีดาราอีกหลายคนที่แบบคอย
กับแบรนด์เออกับ
support แบบหนักมากซึ่งแบบใช้พื้นที่ตรงนี้ขอบคุณเลยดีกว่าว่าแบบขอบคุณทุกคนมากที่สนับสนุน Manyrare แล้วก็แบรนด์กระเป๋าของพวกเรา
ลูกค้าทุกคนด้วย
กระเป๋าจันจิขอบขอบคุณลูกค้าทุกทุกท่านด้วย
ครับ
ใช่
นะครับที่แบบว่าตามแฮชแท็กคำว่ากระเป๋าจันจิเข้าไปใน TikTok เข้าไปใน
เอา
กระเป๋า
ตางๆเนี้ย
จริงๆ ตอน่นี้คิดว่าแบบกระเป๋าเราขายไปประมาณหนึ่งหมื่นใบได้แล้วอะแค่แค่แบบระยะเวลาแค่ประมาณครึ่ง
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เขารู้ตัวเลขอีนี่ก็แบบขายไปเรื่อย
ปี ใช่ค่ะ ก็คือต้องแบบขอบคุณลูกค้ามากๆที่ support พวกเราสามคนนะ
ใช่ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณนะครับก็เดี๋ยวจะมีกระเป๋าแล้วก็มีสิ่งใหม่ๆออกมาเรื่อยๆบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนเพราะว่าปีหน้าเราเล่นใหญ่กว่านี้แน่นอน
โอ้
นะครับเอออ้าว
มองจันจิ
บอกประชุมเมื่อไหร่วะเนี่ยยังไม่บอกเลยว่าเล่นใหญ่
มองจันจิ
ๆ ให้พี่เขาถามบ้างโอเค
อ๋อ เอาเน้นบอกไว้ก่อนไง
ตะกี้ถามจันจิไปแล้วว่าทำธุรกิจร่วมกันกับเพื่อนนู่นนี่นั่นอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ช่วงนี้ข่าวมันเยอะเรามอบความเชื่อใจไว้เนื้อเชื่อใจกันได้ยังไงยังไงบ้าง
อ๋อก็จริง
จริงๆ เราแบบมีคุยกันตลอดเลยค่ะ
เออ
คุยกันทุกวันแล้วยิ่งเวลามีข่าวอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็จะยิ่งเหมือนคุยแบบรักษาความรู้สึกกันตลอดอะไรเงี้ยค่ะ เราเลยรู้สึกว่าเราไม่ได้กังวลจุดนี้เลย เพราะว่าจุดเริ่มต้นน่ะเรามีการคุยกันแล้วด้วยว่า เออต่อให้จะเกิดอะไร เราต้องทะเลาะกันอยู่แล้ว ทะเลาะแน่ๆ แล้วทะเลาะกันบ่อยด้วย
ทะเลาะไหมทะเลาะไหมไม่เห็นทะเลาะกันเลย
โดยเฉพาะสองคนนี้ทะเลาะบ่อยมากก็คือ
ไม่เห็นทะเลาะเลย
มันเหมือนก็จะวนกลับมาที่จุดเริ่มต้นเสมอว่าเออเราสัญญากันไว้แล้วว่าสุดท้ายแล้วเราจะแบบดีๆต่อกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ่า
มันก็จะกลับมาได้ตลอดอะไรเงี้ย
เป็นยังไงเป็นสัญญาเลือดเหรอ
เออ
สัญญาเลือดและน้ำตา
สัญญาลืม
โอ้โห
ค่ะ
ไม่ไปนะโหนกระแสไม่ไปนะ
ใช่
ไม่ไปนะ
คนคนที่ร้องไห้บ่อยสุดคือใคร
ไม่เอานะ นี่
จันจี
โอ้ย
น้อยใจ
ฉันอยากได้สายกระเป๋าแบบนี้
ไม่
ไม่ฟังฉันเหรอร้องไห้
<laughs> แต่ว่าเขาทุ่มเทนะเขาทุ่มเทเขาทุ่มเท
ไม่คือคือเขาว่าอยู่กันสองคนมันจะได้คุยกัน
อ่า
พอเราจะคุยเราก็แบบ
เออ
อุ๊ยยังไงนะ
ยังไงแต่ว่าคือเขาไม่เคยปล่อยความรู้สึกเราทิ้งเลยค่ะเขาจะคอยมาดูแลความรู้สึกเราตลอดเราเลยรู้สึกว่าเออมันไปกันต่อได้เพราะว่าทะเลาะเพื่อแก้ไขไม่ได้ทะเลาะเพื่อที่จะแตกกันไปอะค่ะ
เออ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช
จะอย่างน้อย่ก็แบบว่ามองว่าจุดเริ่มต้นของของการตีกันน่ะก็คือมาจากคำว่า ฉันอยากให้กระเป๋ามันดีที่สุดเออเราก็เราก็วนกลับมาตรงนั้นมันก็เลยไม่ได้ไม่ได้ลำบากอะไร
เหมือนจันจีบอกว่าคือตัดตัดสินใจแบ่งสัดส่วนชัดเจน
ใช
ชัด่เจนชัดเจนชัดเจน
ของแต่ละคนแล้วก็แบบเป็นการเซ็นสัญญงสัญญาอะไรเงี้ยเพื่อเป็นแบบไอ้นี่เลยในอนาคตเนี่ยเราแบบตอนนี้โอเคเลยไหม
ค่ะ
โอเค
ใช่ เพราะว่าเราเราแบบชัดเจนตั้งแต่แรกค่ะ
โอเคมาก
เหมือนบีอาจจะมีประสบการณ์ทางด้านทำธุรกิจค่อนข้างเยอะ ก็เลยแบบบอกทุกคนไว้เลย ยิ่งเป็นเพื่อนด้วยมันยิ่ง sensitive อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลย
อืม
แบบตกลงหน้าที่สัดส่วนหุ้นแบบชัดเจนไว้ตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นก็คือไร้กังวลด้านนี้ได้เลย
หนึ่งนาทีสุดท้าย
อ่ะทุกคนอยากให้ฝากแบรนด์นี้เป็นของตัวเอง แต่ละคนได้เลย
ให้พี่บีฝากดีกว่าจีฝากแล้วให้พี่บีฝาก
ฝากทุกฝากทุกคน
ให้พี่บอยพูด
พี่บอส
ช่วยกันพูดอ่ะ
โอเคมาโอเค
โอเค
เกี่ยง
เห็นยังว่าตีกันบ่อย
เออค่ะ
ให้ฝากให้ฝาก
อ่ะพี่บอสพี่บอสฝาก
พี่บอสนำ
อ่ะผมผมผมนำก่อนเหรอ
บอสมา เออ
ก็ เอ่อขอฝาก Manyrare ไว้ด้วยนะครับทั้งช่องทางออนไลน์แล้วก็ตอนนี้เรามี Pop Up Store ครั้งแรกแล้วมีกิจกรรมเยอะมากแล้วก็มีของแจกรางวัลแถมมีของแจกฟรีเป็นกระเป๋าด้วยนะต้องมารอลุ้นกันที่ Pop Up Store ของเรานะฮะอยู่ที่ Matchbox สาขาสยามแกรนด์นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่เจ็ดธันวาจนถึงปีใหม่นี้เลยเราจัดทั้งเดือนทุกคนสามารถมากดกาชาปองกันแล้วของรางวัลมีแบบจุกๆมากๆเรามีเอ่อจริงๆมีแบรนด์ที่เป็นพันธมิตรกับเรานะมามาเป็นสปอนเซอร์
ให้เยอะมาก
ใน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  Pop Up ครั้งนี้นะฮะมี
ก็คือรับรองว่าลูกค้าที่มาซื้อสินค้าหน้าร้านนะคะ เออจะได้เห็นของจริงด้วย แล้วก็ได้รับโปรโมชั่นคุ้มเท่ากับออนไลน์แน่นอนค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแบบ L Clinic นะคะเอ่อ
ใช่
Love Potion นะคะลิปนะคะ
ใช
หรือ่ว่าแบรนด์ทำเล็บเนาะ
ครับผมสตูดิโอเต้น
ใช่
Beatbox นะครับ
ใช่ครับ
ครับผม ก็
ครับ
ฝากไว้ด้วยครับผม
หมดเวลาพอดีเลยค่ะ
ครับผมเออ
สยามสแควร์นะคะ
ครับผมต้องฝากนิดนึงก็ฝาก Pop Up Store ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับทุกๆเลขเบิ้ลอ่า Mid Month แล้วก็ Payday นะฮะเจอผมกับพี่จันจิ
เออ
แน่นอนรวมถึงน้องบีด้วย
ใน TikTok ค่ะ
ใน TikTok Live ทุกๆเลขเบิ้ล Mid Month
เออ
ครับ
และ Payday เจอกัน
เออ
เหมือนมัดตัวไหม
เก่งมาก
มัดตัวนะโอเคฝากด้วยครับขอบคุณครับ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวอินเสิร์ตมองตรงก่อนนะคะ